นี่คือเครื่องสูบน้ำ TAZAWA ขวัญใจเกษตรกรชาวไทย แรงดีจนตกใจเลยครับทำการเกษตรพื้นที่ขนาดใหญ่ใช้น้ำเยอะไม่ใช่จะเลือกปั๊มอะไรก็ได้นะครับแล้วถ้าอย่างนั้นเราจะต้องเลือกปั๊มยังไงวันนี้มาดูกันสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับบูมในช่อง T3B และนี่ก็คือช่วง T3B รีวิวอุปกรณ์งานช่างเครื่องมือช่างเครื่องมือทำสวนเครื่องมือการเกษตรอะไรที่คุ้มและดีสามารถติดตามได้ในช่องนี้เลยครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นเกษตรกรนะครับหรือทำการเกษตรหรือเป็นบ้านสวนก็ดีเนาะเรื่องน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญหลักเลยยิ่งใครทำการเกษตรพื้นที่ใหญ่ยิ่งต้องใช้น้ำเยอะครับและถ้าน้ำไม่พอก็จะมีผลเสียกับพืชผลทางการเกษตรของเราได้แล้วปั๊มน้ำการเกษตรเราต้องเลือกยังไงวันนี้มาดูกันครับ ทุกคนครับอย่างแรกที่เราจะต้องคำนึงถึงเลยนะก็คือเรื่องของพื้นที่พื้นที่ที่เราอยู่หรือที่เราทำการเกษตรเนี่ยมีระบบไฟฟ้าหรือเปล่าหากไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงเราก็ไม่สามารถจะใช้เครื่องปั๊มน้ำที่เป็นระบบไฟฟ้าได้ครับแต่ก็ยังมีทางออกอยู่ครับหลายคนไปใช้ปั๊มน้ำระบบโซลาร์เซลล์ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเอาแน่เอานอนกับแดดไม่ได้เพราะหากแดดไม่มีบางครั้งระบบโซลาร์เซลล์มันก็ไม่ทำงานครับดังนั้นเราจึงต้องมีแบตเตอรี่สำรองและต้องดูแลรักษา maintenance แบตเตอรี่ของเราด้วยครับดังนั้นนะครับก็เลยมีหลายคนที่หันมาใช้เครื่องปั๊มน้ำระบบน้ำมันครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าหากเรามีปัญหาเรื่องการส่งน้ำก็จะมีผลกระทบกับผลิตผลทางการเกษตรของเราด้วยเลือกได้แล้วว่าจะใช้ปั๊มน้ำพลังงานแบบไหนแล้วจะเอาขนาดเท่าไหร่ดีเพื่อนๆก็สามารถดูได้จากสเปคปั๊มน้ำแต่ละตัวเลยนะครับอย่าง TAZAWA ตัวนี้สเปคส่วนใหญ่จะอยู่ที่ข้างกล่องอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็จะมี tag ให้เราอ่านอย่างนี้ด้วยตัวนี้คือ TAZAWA WP สามสิบ จะเป็นขนาดเจ็ดแรงม้ามั่นใจได้เรื่องการประหยัดพลังงานนะครับเพราะว่าตัวนี้ได้การันตีประหยัดไฟเบอร์ห้าจากกระทรวงพลังงานครับปากท่อน้ำเข้าและน้ำออกขนาดสามนิ้วนะครับตัวเสื้อปั๊มเนี่ยมีขนาดใหญ่มากสามารถสูบน้ำได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลิตรต่อนาทีครับพูดง่ายๆนะเราสามารถสูบน้ำได้หนึ่งคิวต่อนาทีสมมติถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการสูบน้ำเข้าบ่อเลี้ยงปลาหรือบ่อเลี้ยงกุ้งประมาณสามร้อยคิวต่อวันเราก็จะเปิดเครื่องแค่วันละห้าชั่วโมงครับถ้าพื้นที่ของเพื่อนๆนะครับเป็นที่เนินที่ภูเขานะครับเครื่องตัวนี้ของ TAZAWA เนี่ยสามารถส่งน้ำได้สูงถึงยี่สิบเจ็ดเมตรแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่เอาไปต่อท่อสปริงเกิลนะเราสามารถใช้ท่อ main เนี่ยเป็นไซส์สามนิ้วเท่ากับตัวเครื่องต่อยาวไปได้เลยเนาะแล้วเวลาเราไปต่อหัวสปริงเกิลเนี่ยให้เราทำท่อแยกออกไปนะครับเป็นขนาดสี่หุนแล้วสำหรับท่อสาขาที่แยกออกไปเนาะเราก็สามารถต่อสปริงเกิลได้ สี่ถึงห้า หัวซึ่งรวมๆแล้วนะครับเราสามารถต่อสปริงเกิลได้เป็นร้อยหัวครับเรื่องต่อไปก็คือความลึกของบ่อหรือว่าแหล่งน้ำนะครับเราต้องคำนึงด้วยนะว่าแหล่งน้ำของเราเป็นลักษณะไหนถ้าเกิดของใครนะครับเป็นบ่อลึกๆเป็นบ่อบาดาลนะครับปั๊มน้ำแบบนี้ก็ไม่เหมาะนะเราควรเปลี่ยนไปใช้ปั๊ม submerse หรือปั๊มเจ็ตคู่นะครับที่มีแรงดูดลึกๆแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นบ่อน้ำธรรมดาเป็นคลองไส้ไก่นะครับเป็นพื้นที่โคกหนองนาที่เราขุดไว้เองแบบนี้นะเราสามารถใช้ TAZAWA WP สามสิบ ตัวนี้สูบน้ำได้เลยโดยเจ้าปั๊มน้ำ TAZAWA ตัวนี้สามารถดูดได้ลึกถึงแปดเมตรเลยครับและสุดท้ายนะครับก็คือน้ำหนักของตัวเครื่องสำคัญยังไงนะครับบางคนอาจจะทำบ่อเลี้ยงกุ้งบ่อเลี้ยงปลานะไม่ได้สูบน้ำเข้าทุกวันแล้วเรามีหลายๆบ่อ เราต้องทำการขนย้ายปั๊มน้ำเนี้ยในแต่ละบ่อย้ายไปแต่ละวัน ดังนั้นเครื่องสูบน้ำที่น้ำหนักเบาสามารถยกเองได้ จึงทำให้เพื่อนๆสามารถทำงานได้สะดวกมากขึ้น อย่าง TAZAWA ตัวนี้นะผมจะบอกว่านี่เห็นไหมตัวเครื่องเนี่ยนี่ ผมยกแบบนี้ได้เลยเห็นป่ะ เออ แล้วตัวนี้เขาดีมากนะ เพราะเขามีแคลงรอบตัวเครื่องมาให้เลยกันกระแทกนะครับ และเพื่อนๆสามารถ DIY ใส่ล้อเข้าไปนะทำเป็นรถเข็นก็ได้ไม่ยากนะ ไว้วันหลังว่างๆ เดี๋ยวผมมาทำ DIY ให้ดู อย่าลืมนะครับ การทำการเกษตรหัวใจสำคัญอยู่ที่น้ำ การเลือกปั้มน้ำที่ดีมีคุณภาพจะทำให้เพื่อนๆสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้ครับ
เลือกใช้ TAZAWA WP30 ตัวนี้ขวัญใจเกษตรกรชาวไทย โข่งใหญ่พิเศษได้แรงดันน้ำดีกว่าได้ปริมาณน้ำเยอะขึ้น วัสดุดีแข็งแรงและทนทาน
สำหรับลิงก์สินค้านะครับผมใส่ไว้ในการ์ดตรงนี้แล้วก็ใน description ข้างล่างนะครับเพื่อนๆไปกดสั่งซื้อเองได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆซื้อมาแล้ว เราก็ไปดูวิธีการใช้งานกันต่อเลยครับ ตัวเครื่องนะครับจะเป็นปากท่อขนาด สาม นิ้วนะเขาจะมีอะแดปเตอร์มาให้แบบนี้นะเราก็ต่อเข้ากับปากท่อขนาด สาม นิ้วตรงนี้ได้เลยนะแต่ถ้าเกิดใครนะครับจะใช้ท่อเกลียวมาต่อนะตัวนี้เราก็ไม่ต้องใช้ตัวฟุตวาล์วนะครับมีมาให้ในกล่องนะจะเป็นตัวฟุตวาล์วพลาสติกมีสายรัดท่อมาให้สามเส้นนะครับแล้วก็มีบล็อกหัวเทียนมาให้หลังจากเราต่อท่อเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็จะทำการเติมน้ำมันนะครับเราต้องทำการเติมน้ำมันเครื่องลงไปก่อนนะสำหรับน้ำมันเครื่องนะครับเราก็จะใช้ตัว เอส เอ อี สี่สิบ นะครับคือดีที่สุดนะน้ำมันเครื่องที่ใช้นะครับเราก็จะเติมประมาณ ศูนย์จุดหก ลิตรครับวิธีดูว่าน้ำมันเครื่องเต็มได้ระดับแล้วนะครับจะสังเกตว่าน้ำมันเครื่องอ่ะมันจะล้นเอ่อมาตรงปากตรงนี้นะตรงนี้ก็คือใช้ได้ละทุกคนครับทีนี้เวลาเราจะเติมน้ำมันนะให้วางเครื่องไว้บนที่ราบนะครับอย่าให้เครื่องมันอยู่ตะแคงนะตัวถังเก็บน้ำมันน่ะมันจะใส่ได้ สามจุดหก ลิตรตัวน้ำมันที่ใช้นะครับจะเป็นน้ำมันเบนซินนะแนะนำว่าให้เพื่อนๆเติมเบนซิน เก้าสิบห้า ไปเลยนะครับหรือถ้าเกิดไม่มีใครจะเติมเบนซิน เก้าสิบเอ็ด ก็ได้แต่ว่าไม่แนะนำให้เติม อี แปดสิบห้า หรือว่า อี ยี่สิบ นะครับทีนี้เราต้องทำการล่อน้ำนะครับโดยการเติมน้ำเข้าด้านบนนะครับตรงนี้จะมีช่องเติมน้ำอยู่เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าถ้าเราเติมน้ำไปข้างบนนะอ่าน้ำมันก็จะเข้ามานะครับเต็มโข่งก็คืออยู่ประมาณนี้นะด้านข้างตรงนี้จะเป็นสวิตช์เปิดเครื่องตรงนี้เป็นก๊อกน้ำมันนะครับให้เราเปิดก๊อกน้ำมันนะครับแล้วก็ทำการเปิดโช้คตรงนี้ที่เห็นเพื่อนๆเห็นเป็นกระต่ายกระเต่านะครับตรงนี้จะเป็นสวิตช์ควบคุมความเร็วของเครื่องนะครับเราสามารถปรับความเร็วของเครื่องได้นะคือเต่าก็ช้านะครับกระต่ายก็จะเร็วขึ้นหน่อยทีนี้เราก็ทำการเปิดสวิตช์ด้านข้างนะครับแล้วก็ทำการดึงสตาร์ทได้เลยครับ อ่า พอเครื่องติดทำงานได้ที่นะเราก็ปิดโช้คนะครับ อ่าแบบนี้นะ เรียบๆละ
ตอนแรกผมเอาท่อน้ำดับเพลิงมาต่อนะครับเนื่องจากเครื่องเนี่ยดูดแรงมากครับท่อน้ำดับเพลิงจะใช้ไม่ได้นะผมก็เลยเปลี่ยนเป็นท่อยางแบบนี้ครับ
ที่บ้านก็ไม่มีแบบบ่อดงบ่อน้ำหรอกแต่ว่าอยากจะทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันใช้งานได้
อันนี้ผมกลัวว่าน้ำมันจะหมดเร็วเกินไปนะครับผมก็เลยใส่ท่อรถสองนิ้วไว้ครับมาดูความแรงกันตอนที่เราสตาร์ทเครื่องเนี่ยให้เราเร่งคันเร่งไปให้สุดเลยนะแรงดันน้ำคือแบบแรงมากอ่ะจนผมตกใจอ่ะผมก็ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้ครับ
โอเค อันนี้คือแบบไม่กี่วินาทีนะครับ น้ำร้อยลิตรเกลี้ยงไปแล้ว
เพื่อไม่ให้สิ้นเปลืองน้ำและน้ำหมดเร็วนะครับผมก็เลยจัดการทำเป็นท่อวนแบบนี้ครับเพื่อให้เพื่อนๆดูนะครับว่าปั้มน้ำTAZAWAตัวนี้มันส่งน้ำได้แรงส่งน้ำได้เยอะจริงๆ
พอเครื่องติดแล้วนะ เราก็ปรับเป็นรอบเดินเบานะครับ น้ำก็ยังแบบ ไหลเยอะอยู่ดี
แบบนี้เพื่อนๆที่ทำการเกษตรเนี่ยซื้อไปรับรองใช้ได้เหลือเฟือครับ
ทุกคนครับหลังจากเราใช้งานเสร็จแล้วนะครับเครื่องสูบน้ำเนี่ยมันก็เป็นเครื่องยนต์นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูแลรักษาด้วยสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ซื้อปั้มน้ำTAZAWAมาใหม่เลยนะครับห้าชั่วโมงแรกของการใช้งานนะครับเพื่อนๆจะต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหนึ่งครั้งเป็นการ run-in นะครับและหลังจากนั้นนะครับรอบต่อไปเราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกห้าสิบชั่วโมงนะครับและในการใช้งานปกตินะครับเพื่อนๆควรจะตรวจสอบน้ำมันเครื่องทุกแปดชั่วโมงครับว่าอยู่ในระดับปกติหรือถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้นะนานๆหยิบมาใช้ทีนะครับแล้วปีหนึ่งก็ไม่ครบห้าสิบชั่วโมงสักทีนะอย่าลืมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะอันนี้เป็นการ save การทำงานของตัวเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องแบบนี้ราคาไม่กี่บาทนะอย่าแลกกับเครื่องพังนะมันไม่คุ้มแล้วทุกครั้งที่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับก็อย่าลืมแกะไส้กรองออกมาทำความสะอาดด้วยนะจะอยู่ในกล่องนี้นะครับเขาจะเขียนเตือนเราไว้เลยเนาะว่าทำความสะอาดไส้กรองทุกห้าสิบชั่วโมงในการใช้งานเครื่องนะผมแนะนำว่าให้ใส่น้ำมันพอดีกับการใช้งานนะไม่ให้ทิ้งน้ำมันไว้ในเครื่องนะครับหากน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ในตัวเครื่องนานเกินสามสิบวันแนะนำให้ถ่ายออกแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันใหม่ครับถ้าเกิดเราไม่ถ่ายน้ำมันออกจะเป็นถ้าเราไม่ถ่ายน้ำมันออกจะเป็นยังไงนะครับน้ำมันมันก็จะแยกตัวตกตะกอนนะครับเกิดคราบอยู่ข้างในนะครับเป็นสิ่งสกปรกนะเพื่อนๆก็จะต้องถอดออกมาล้างทำความสะอาดซึ่งก็จะยุ่งยากกว่าครับเครื่องมือการเกษตรของTAZAWAราคาไม่แพงนะครับอย่างปั้มน้ำการเกษตร TAZAWA WP30 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทครับแล้วตัวนี้ยังเป็นรุ่นโปรโครงใหญ่พิเศษแรงดีให้น้ำเยอะด้วยสเปคเนี้ยถือว่าคุ้มค่ามากๆครับและTAZAWAยังมีเครื่องมือรวมถึงอุปกรณ์ทางการเกษตรอีกมากมายนะครับเพื่อนๆสามารถสอบถามได้จากตัวแทนจำหน่ายของTAZAWAทั่วประเทศครับรวมถึงในช่องทางออนไลน์ที่ผมใส่ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับและขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด แปดแสน Subscribe อย่าลืมติดตามใน TikTok Line Official แล้วก็ Facebook Fanpage ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย
และอย่าลืมกดไลค์ไลค์ไลค์ แชร์กันไป แชร์กันไปให้ผมด้วยนะครับ